คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกมันหมุนเร็วจนตามแทบไม่ทัน ข่าวร้ายถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน ปัญหาชีวิตรุมเร้าจนแทบจะหายใจไม่ออก บางครั้งเราก็เผลอปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสความวุ่นวายนั้น จนลืมไปว่ายังมีสิ่งหนึ่งที่เราควบคุมได้ นั่นก็คือใจของเราเอง ลองจินตนาการภาพตามนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ริมทะเล ท้องฟ้าวันนี้อาจจะไม่สดใสอย่างที่คิด คลื่นลมแรงซัดสาดเข้าหาฝั่ง เสียงดังจนน่ารำคาญ แต่ถึงกระนั้นคุณยังสามารถเลือกที่จะมองข้ามความวุ่นวายภายนอกนั้นได้ คุณสามารถเลือกที่จะหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ รับรู้ถึงความสงบภายในตัวคุณเอง เมื่อไม่นานมานี้ ผมเองก็เคยเจอสถานการณ์ที่คล้ายกัน ธุรกิจที่ทำอยู่กำลังเจอวิกฤต ลูกน้องทะเลาะเบาะแหวงกัน ข่าวลือมากมายถาโถมเข้ามา ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะจมลงไปในทะเลแห่งปัญหา แต่แล้วผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าผมกำลังปล่อยให้ความวุ่นวายภายนอกมาบั่นทอนความสงบภายในใจ ผมตัดสินใจที่จะหยุดทุกอย่าง วางทุกอย่างลง แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง ผมเริ่มจากการทำสมาธิ ฝึกหายใจเข้าออกอย่างมีสติ อ่านหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ และพูดคุยกับคนที่ผมไว้ใจ ผมพบว่าเมื่อใจเราสงบ ปัญญาจะเกิด เราจะสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น สุดท้ายแล้ว ผมก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้สำเร็จ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ผมได้เรียนรู้ว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน เราก็สามารถรักษาความสงบภายในใจไว้ได้เสมอ ความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การหลีกหนีปัญหา แต่อยู่ที่การเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยใจที่สงบ เรื่องราวในวันนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้โลกจะวุ่นวายเพียงใด ใจเรายังสงบได้ หากเรารู้จักฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง และมีสติอยู่เสมอ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดี